ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน ครับ
Hello my friend ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่อ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส อยู่ที่ จังหวัด พัทลุง
ใช่ปะ
ใช่ พัทลุง <laughs> อันนี้ก็
<laughs> ตรงนี้เป็น
หนึ่งในโครงการของ
โครงการหลวง
ในหลวงใช่ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ พระองค์เนี่ย เอ่อ ได้สร้างเขื่อนเอาไว้เพื่อ
สร้างอ่างเก็บน้ำ
เออ อ่างเก็บน้ำเพื่อที่จะกักเก็บน้ำไว้ให้ ประชาชน ได้ใช้แล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องของน้ำท่วม
ใช่ เดี๋ยวลงไปดูกันนะครับ ไอติม
อันนี้คือผู้ร่วมทริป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 ของเรา
แม่
My mom and and
ชิเตอร์
sister อากาศร้อนมาก
เออ
แต่จริงๆตอนมาก็คือมืดแล้วก็มีฝน นะคะ
มืดตึ๊บ คนเยอะมาก ลงมาถึงแล้ว เดี๋ยวดูบรรยากาศเป็นยังไงนะครับ คล้ายๆเขาช่องลมนะ
ใช่
คล้ายๆ แต่ว่าทางน้ำมันจะ น้ำอาจจะไม่เยอะ
เล็กกว่า
แล้วก็ทางน้ำเล็กกว่า เพราะว่า มันไม่มีน้ำไหลมาจากเขาเหมือน เขาช่องลมเหมือนกัน บรรยากาศก็ประมาณนี้ พาเดินไปดูทางน้ำนะครับ ทางน้ำเล็กๆ นี่ ลำธาร ลำธารน้อยๆ มีดอกไม้ขึ้นสวยอยู่ นี่ เป็นลำธารน้อยๆ มีดอกไม้ด้วย ดอกไม้สวยอยู่นะครับ ลำธารก็ยาวไปถึงอ่างข้างล่างนู่น เห็นไหมครับ จากด้านนี้ ยาวไปจนถึงอ่าง เก็บน้ำ เดี๋ยวไปหามุมถ่ายรูปกัน ไปถ่ายข้างล่าง เฮ้ยติ อันนี้แม่ <laughs> ไปหามุมถ่ายภาพ สวยอยู่นะ เดินง่ายกว่าเขาช่องลม
ใช่
สวยอยู่ มาเร็ว มาเร็ว
ลายไหม
รอคนเดียวครับรอคนเดียว
เปล่า มันจะถ่ายรูป
<laughs> อ๋อ
เอาไอติมมาถ่ายรูป
ไป
ร้อนเฮ้ย
ทางต้นต้นน้ำก็สวยนะ
ตรงไหน
ทราบป่ะ
ตรงไหนสวย
มันก็สวยหมดนะ ตรงนั้นก็สวยนะ ไป ร้อนนะ
ร้อน
ถือร่มอย่างเดียว
ร้อน เข็ดแล้วนะจากนครนายกกับดำปีเลย
เออ จริง แดดแรงพอกันเลย
อืม
อืม เอาชายกระโปรงขึ้นไม่ดีกว่าเหรอ เออ เออ ตรงเลย <laughs> เอาเอาเอา ยืดยืดอกขึ้น เอาแทงเข่าซ้ายลง มันจะได้ทรงตัวได้
ยังไง
สวยถ่ายรูปเรียบร้อย
มาก
สวยไหม
มาก
สวยนะครับ
แต่ว่าร้อนไปหน่อย
ไม่หน่อยหรอก
ไม่ได้เตรียมตัว
<laughs> ดีแล้วฝนไม่ตก
แล้วกันแดด
เออ
ก็ไม่ได้
กันแดดนิดเดียวเองทามา ผมอยู่ครับ
ที่ไหนนะ
มุกที่นี่ที่ไหนนะ
ห้วยน้ำใสห้วยน้ำใส
จังหวัด เอา
อ้าว มุกคอนเหรอ นี่อยู่คอนเหรอ ไม่รู้ อ้าว พัทลุงไหม พัทลุงไหมนี่
เออ
พัทลุง
อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใส พัทลุง
พัทลุง นั่งตรงนี้ก็สวย
ใช่ มึงจะถ่ายปะล่ะ พอแล้ว
นี่ก็สวยนะ
สวย
แต่สีขาวมันใส่ถ่ายแล้วเห็น
ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาได้นะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำใสจังหวัดพัทลุง แล้วเจอกัน
สวยมาก
สวยมาก
สวยจริงๆ อยากให้มา
สวิตเซอร์แลนด์ภาคใต้
อากาศดีด้วย